สวัสดีครับ มาอัปเดตไร่ฟักทอง ตอนนี้ก็ให้แม่ค้าที่ตลาดเมืองทองครับมาเหมาครับ แต่นี่ก็ยังเหลือที่มันอ่อนครับ ตอนนั้นเก็บไม่ได้ ตอนนี้ก็เริ่มแก่แล้วครับ น่าจะใช้ได้แล้วครับ ก็ตัดราคาให้เขาไปกิโลละ7 บาทครับ ได้ประมาณ2 ตันนะครับ นี่พันธุ์ ศรีเมือง050ครับ7 บาท ช่วงนี้คือ <laughs> ราคาไม่ค่อยดีครับ แม่ค้าบอกไปต่อไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้ของเหมือนกับล้นตลาดนะครับ เลยจำใจขาย เดี๋ยวก็จะเอาไปส่งอีกครับ นี่ครับ ขึ้นนวล3แล้ว นี่ฮะ อันนี้ลูกนี้ก็ประมาณ3 กิโล เหลือนิดหน่อยครับ ไม่เยอะก็รวมๆถ้า เข้าๆก็ประมาณ1 ตันน่าจะได้อยู่ครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นเบอร์หาง หลังจากเอาฟักทองพวกนี้ออกหมดแล้วก็จะ ไถครับปลูกมันสำปะหลังพันธุ์แว็กซี่ครับ เพราะช่วงก่อนนี้ก็ขายก็โอเคครับ ได้แป้ง24กว่า 5.50 บาท นี่ฮะ3 กิโล 7 3 21ลูกนี้ก็ตกประมาณ21 บาท <laughs> เอา มันมีเยอะครับ ไปขายตลาดก็เต็มตลาดครับวันนี้ ไปตลาดนัดก็โอ้โห มีแต่ แม่ค้าเอาฟักทองมาขาย ก็เลยไม่รู้จะทำไงฮะ ถูกก็จำใจขาย แต่รอบหน้านี้เอาใหม่ครับ เอาใหม่ยังไม่เข็ด นี่ครับป่านี่ครับ เอามันนี้ออกก็จะไถปลูก ฟักทอง ส่วนหนึ่งก็จะแบ่งเป็นปลูก แตงโมครับ ลองดู ถ้าเหลือที่อีกก็จะปลูกมันเทศครับ นี่ครับ ที่ทั้งหมดนี้ก็มีประมาณ6 ไร่ครับ รวมถนน ก็ รอบหน้าก็จะมาอัปเดตใหม่ครับ นี่ก็เหมาขายประสบการณ์ก็คือช่วงราคาไม่ค่อยดีครับ ก็จะตก7 บาท ช่วงเวลาที่ถ่ายณขณะนี้ก็วันที่ 14 มีนาคมครับ ช่วงกลางเดือนมีนาเนี่ยครับ 2567 ราคา ฟักทอง ลงครับ ราคาไม่ค่อยดี เดี๋ยวเอาใหม่ให้มันออกใกล้ๆกับหน้าฝนครับ ลุยอีกรอบ ขอบคุณที่รับชมครับจากไร่ทองเมษ